คำตอบไม่สำคัญเท่ากับคำถาม ถามผิดไม่ได้ช่วยให้ชีวิตดีขึ้น ถามถูกชีวิตเติบโตได้แบบก้าวกระโดดค่ะนะคะ สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอสหนิงส่งออกตลาด EU นั่นเองค่ะนะคะ ก็วันนี้บอสหนิงมา ให้ไอเดียนะคะ แล้วก็มาแบ่งปันประสบการณ์ในการทำงาน แล้วก็เรื่องราวในการใช้ชีวิตเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการทักทายทุกๆคนนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่มากด Subscribe ให้กับบอสหนิงนะคะ เหมือนเดิมค่ะบอสหนิงก็จะไป support แล้วก็ไปช่วยผลักดัน และก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนเช่นเดียวกันค่ะและนี่แหละนะคะก็คือบอสหนิงนั่นเองค่ะ การที่เราจะเป็น CEO ได้เนี่ยนะคะ ไม่ได้หมายความว่า เราจะต้องใส่สูทแล้วก็จะต้องวางมาดนะคะ แล้วก็ทำตัวเองให้เข้าถึงยากๆ เพื่อจะได้ดู ราคาแพง แล้วก็ยกระดับตัวเองนะคะสำหรับบอสหนิงแล้วบอสหนิงชอบในเรื่องของการเป็น entrepreneur มากกว่านะคะ ก็คือจะเป็นในรูปแบบของผู้ประกอบการนะคะ การเป็นผู้ประกอบการเนี่ยบอสหนิงรู้สึกว่าชอบมากกว่าการเป็น SME นะคะ SME เนี่ยเขาก็จะไปอยู่ในรูปแบบของการเป็นบริษัทที่อยู่ตัวแล้วนะคะ แล้วก็ดำเนินการไปในระดับหนึ่งนะคะ ส่วนผู้ประกอบการเนี่ยจะเน้นในเรื่องของการใช้ไอเดียแล้วก็ศักยภาพของตัวเองมากกว่าเงินทุนนะต้องมีความสามารถในการบริหารจัดการในเรื่องของกระแสเงินสดนั่นเองนะคะ ในมุมของบอสหนิงนะคะ การที่เราจะเป็น CEO ในยุคนี้คือเราจะต้องเก่ง 360 องศาค่ะทุกคนนะคะ ความหมายของบอสหนิงก็คือ ต่อให้เรามีเงินทุนเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะใช้เงินไปกับอะไรก็ได้นะคะสำหรับบอสหนิงแล้วบอสหนิงให้ความสำคัญในเรื่องของการเอาเงินไปทิ้งนะคะ โดยที่มันไม่ได้ให้การตอบแทนนะคะ ในการไปลงทุนในจุดนั้นกลับมานะคะ อย่างเช่นในเรื่องของ เขาเรียกว่าการจ้างทีมการตลาดเนี่ยนะคะ บางครั้งเนี่ยนะคะ เวลาที่เราจะคัดสรรคนที่จะมาเป็นทีมเซลล์ให้กับเราเนี่ย สำหรับบอสหนิงแล้วบอสหนิงจะต้องเน้นคนที่รักในการให้บริการจริงๆ คนที่รักในอาชีพของตัวเองจริงๆ ไม่ใช่การทำยอดขายนะคะ เพราะฉะนั้นในยุคปัจจุบันเนี่ยเป็นอะไรค่อนข้างที่จะหายากมากๆนะคะ คนที่รักแล้วก็ให้เกียรติในอาชีพของตัวเอง ส่วนมากจะโฟกัสไปในเรื่องของเงินเป็นปัจจัยหลักนะคะ จริงๆน่ะ ถ้าเราโฟกัสในเรื่องของคุณค่าเนี่ยนะคะ เงินมันจะตามมาเองโดยอัตโนมัติ ไม่มีใครชอบในการถูกยัดเยียดขายค่ะทุกคน จริงไหมคะ การที่เราไปหาลูกค้าเนี่ย แล้วเราเอาความลำบากใจไปให้เขา เราเอาความทุกข์ใจไปให้เขา แล้วเราไปตอกย้ำเขาตลอดเวลาว่าคุณน่ะจะต้องจ่ายเงิน คุณจะต้องเสียเงิน ใครบ้างเขาอยากจะควักเงินออกจากกระเป๋านะคะ เพราะฉะนั้นการที่คุณจะขายอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ คุณจะต้องเอาความสบายใจไปให้เขาก่อน คุณจะต้องเอาความคุ้มค่านะคะ ไม่ใช่จำนวนราคาที่เขาจะจ่ายเรา นะ เพราะฉะนั้น ในรูปแบบของการเป็น CEO ของบอสหนิงเนี่ย คือการที่บอสหนิงจะต้องอยู่ทุกจุดค่ะนะคะ โดยเฉพาะลูกค้าใหม่ที่ทักเข้ามาบอสหนิงจะต้องเป็นคนสแกนก่อนนะคะ เพราะว่าบอสหนิงชอบในเรื่องของการระดมคนที่มีวิสัยทัศน์ค่ะทุกคน เราเบื่อแล้วกับการที่เราไปเป็นลูกจ้าง การทำงาน การยอมรับกฎนะคะ ที่คนอื่นเขาสร้างให้เราใช้ ต่อให้เราชอบไม่ชอบ เมื่อเราไปเป็นลูกจ้างคน เราก็ต้องยอมรับในกฎนั้นจริงไหมคะ เพราะฉะนั้นบอสหนิงน่ะเบื่อวงการนั้นมานานแล้วนะคะ บอสหนิงก็เลยออกมาสร้างกฎของตัวเองนะคะ แต่กฎที่บอสหนิงสร้างมันจะต้องเป็นกฎที่เอื้อเฟื้อนะคะ ให้กับคนในสังคม และให้ประโยชน์ต่อลูกค้าของบอสหนิงด้วย คนที่จะเข้ามาเป็น supply หรือว่า partner ของเราบอสหนิงเน้นที่วิสัยทัศน์เป็นหลักค่ะและบอสหนิงเชื่อว่าคนที่มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลเนี่ย เขาไม่ได้เป็นใน1วัน2วันนะคะ แต่เขาเกิดจากการสะสมประสบการณ์ เกิดจากการกลั่นกรอง เกิดจากการวิเคราะห์ มันเกิดจากโลกภายในนะคะ มันไม่ใช่สิ่งที่มันเป็นผลลัพธ์ภายนอก โอเคไหมคะ อันนี้คือบอสหนิงอยากจะให้ทุกคนที่เข้ามารับฟังและมาเป็นเพื่อนกันเนี่ย ได้เข้าใจในมุมมองของการทำงานของบอสหนิงว่าบอสหนิงเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนในเรื่องของการทำงานนะคะ ส่วนในเรื่องของการใช้ชีวิตบอสหนิงก็เต็มที่นะคะ ส่วนที่บอสหนิงจะต้องทำเองและจะต้องอยู่ทุกจุดเนี่ยนะคะ ต่อให้บอสหนิงมีทีมงาน 8-9 คนเนี่ยนะคะ แต่บอสหนิงจะต้องมีความสามารถในการที่จะ พูดคุยติดต่อและประสานงานกับทีมงานของบอสหนิงได้ทุกจุดนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ present นะคะโปรเจกต์บอสหนิงก็จะมีส่วนร่วมทุกๆรอบนะคะ ในการที่จะเข้าประชุม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเลือกนะคะคอนเทนต์ลงในโซเชียลมีเดียทุกๆแพลตฟอร์มนะคะของบอสหนิงเนี่ยบอสหนิงก็จะไปช่วยทีมงานในการคัดกรองในเรื่องของคอนเทนต์การออกแบบ การดีไซน์ การใช้โทนสีนะคะ การวางธีม การเลือกนะคะ แม้แต่กระทั่งในการเลือก template นะคะ ตัวอักษรเนี่ยนะคะ บอสหนิงก็จะต้องเป็นคนที่จะต้องไปช่วยดูแลนะคะบอสหนิงเรียนในเรื่องของ graphic design มานะคะบอสหนิงเรียนในเรื่องของการสื่อสาร การตลาดเอ่ยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของจิตวิทยาในเรื่องของการขาย NLP คือบอสหนิงจะต้องมีความสามารถนะคะ ไม่งั้นไม่สามารถเป็นผู้บริหารได้นะคะทุกคนแล้วก็ไม่สามารถอยู่ในจุดนี้ได้นะคะ เพราะนั้นการที่ บอสหนิงนะคะนำเสนอตัวเองในรูปแบบของแม่บ้านในบางคลิปนะคะเพราะบอสหนิงอยากให้ผู้หญิงทุกคนรู้ว่าเราจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่สุดท้ายเราก็คือคุณแม่คนหนึ่งนะคะแต่สุดท้ายเราก็คือลูกคนหนึ่งแต่สุดท้ายเราก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งธรรมดาธรรมดา แต่สุดท้ายเราก็เป็นภรรยา คนหนึ่งนะคะ นี่คือสิ่งที่บอสหนิงอยากจะสะท้อนให้สังคมเห็นว่า the best ของ the best มีเสมอค่ะนะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ในตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่นะคะ การอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ การรับฟังเยอะๆ การเปิดโอกาสให้คนอื่นเขาพูดถึงเราทั้งในแง่ดีและแง่ลบนะคะ มันเป็นสิ่งที่ผู้นำทุกคนจะต้อง ยอมรับมันให้ได้ คนที่เปิดใจยอมรับรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นนะคะ ไม่ว่าสิ่งนั้นเราจะเก่ง หรือรู้มากกว่า แต่การที่เรารับฟังในอีกมุมมองหนึ่งเนี่ย มันจะทำให้เรายิ่งเป็นฝ่ายได้นะคะ เพิ่มมากขึ้นเสมอ นะคะ และนี่ก็คือตัวบอสหนิงนั่นเองนะคะ และที่สำคัญ คือต้องเข้าใจว่าการที่เราจะมีทีมงานหนึ่งคนเนี่ยนะคะ ทุกคนไม่ได้หมายความว่าเรารับน้องเขาเข้ามาแล้วเขาจะทำงานเก่งให้กับเรา แล้วเขาจะแบบมีประสบการณ์ และเขาจะเข้าใจในทุกจุดนะคะ ใน pain point นะคะของ company หรือว่าบริษัทของเรา เราก็จะต้องมานั่ง train นะคะ มานั่ง train มานั่งสอนนะคะ กว่าคนหนึ่งคนจะ train แล้วก็สอนให้เก่งได้ มันใช้เวลานะคะ แล้วจู่ๆวันหนึ่งถ้าน้องเขาออกไปนะคะ เราก็ต้องหาคนใหม่เข้ามาแทนบอสหนิงก็เลยจะให้ความสำคัญมากๆ ในเรื่องของการ ปิดการขายนะคะ แล้วก็รู้จักลูกค้าของบอสหนิงทุกคนด้วยตัวเอง ต่อให้มันเหนื่อย ต่อให้มันหนักมากแค่ไหนเนี่ยนะคะ แต่บอสหนิงก็ยินดีที่จะทำนะคะ เพื่อการเติบโตขององค์กรของบอสหนิงนะคะ บอสหนิงก็เป็นบุคคลธรรมดาคนหนึ่งนะคะ แต่ถ้าในบทบาทของการทำงาน บอสหนิงก็จะสุดนะคะ เต็มที่เต็มร้อย แต่ถ้าในมุมของการเป็นแม่บ้าน เป็นคุณแม่นะคะ ในการใช้ชีวิต บอสหนิงก็จะเต็มที่เหมือนกันค่ะนะนี่ก็คือบอสหนิงนั่นเองค่ะทุกคนนะคะ บอสหนิงมาบอกให้ฟังว่า ในบางคนนะคะที่ทักเข้ามาถามเนี่ยนะคะ บอสหนิงอยากให้รู้ว่า การที่เราเป็น CEO ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่มีหน้าที่ในการปิดการขาย เราจะไม่สามารถที่จะเป็นแอดมินนะคะ ตอบลูกค้าแทนแอดมินของเราได้นะคะ ยิ่งเราเป็น CEO เราต้องอยู่ทุกจุดนะคะ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับทีมงานของเรา ว่าเราไม่ใช่สักแต่สั่ง แต่เพราะเรานะคะมีศักยภาพและสามารถทำงานทุกจุดได้ ไม่ว่าจะอยู่ในจุดไหนก็แล้วแต่เราสามารถทำได้แล้วก็ทำได้ดีทั้งนั้น เพราะเราใส่ใจไม่ใช่เพราะบอสหนิงเก่งกว่าเขา และขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามาติดตามบอสหนิงนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้บอสหนิง บอสหนิงขอฝากช่องน้อยๆของบอสหนิงไว้ในอ้อมกอดของทุกคนด้วยนะคะ จากใจค่ะ สวัสดีค่ะ